เฮ้ยเฮ้ยบินได้ไงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โป
ความสามารถพิเศษ มาแล้ว
ตอนนี้มันแสบตาเกินอ่ะไม่ชอบเลย
อะไรก็แก๊กอยู่ข้างหลังกูเชี่ยอยู่ข้างหน้ากูด้วยว่ะเออคนคนฝากไปแทน
รู้ได้ไง
ไอ้กล้วยนี่มันคืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยบินได้ไงอ่ะ
เออไอ้โป
เฮ้ยเฮ้ย ความสามารถพิเศษ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอามันบินอ่ะ
ไอ้เหี้ยระวังมันว้าไอ้เหี้ยมันว้ามาหาใครไม่ดวงสวยไปด้วย
มันบิน
ความสามารถพิเศษไอ้จ้า
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังกู
เป็นไปไหน
เฮ้ยเหี้ยมึงหยุดเอาระเบิดมาหลังกูไอ้เหี้ย
มันมายังไงวะ
ไอ้เหี้ยความสามารถพิเศษอยู่ดีๆไม่ปิดอยู่ดีๆไม่ปิดได้แล้วเอาระเบิดไปอยู่ข้างหลังกูนะ
มันบินได้เหรอ
แม่งบินอย่างเท่เลยเมื่อกี้อย่างกับปล่อยมากินกิ
เหี้ยบินแล้วมาปล่อยข้างหลังกูเหี้ยวิ่งแทบตาย
โคตรงง
เหี้ยเจอโปรเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
ทุกคนเราจะกลับไปติดแล้วก็ละจ้ะ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
เอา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 มีคนไปหมกระเบิด
เอาเอาเอาเกือบเป๋แล้วเกือบเป๋แล้ว พี่ลืมดูเมื่อกี้
มีมีคน มีมีคนไปหมกระเบิดแล้วหนึ่ง
เอาเอาเอาคืนไปเพื่อน นี่
โชคดีพี่เอ้ยรอดได้วะ
นี่ ลาก่อน
อะไรก๊อก
เฮ้ย
ก๊อกแก๊กอยู่ไหน
พี่อยากเห็นไอ้ตัวนั้นจับระเบิดอีกรอบวะ
นั่นนั่นนั่นมันอยู่ข้างบนนะจับยังไงเอาเชี่ยระเบิดอยู่กับกู โชคดีเพื่อน <laughs> สวัสดีพี่หมี รู้จักแต่อายุ
เอามาแล้ว
ระเบิดอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> กู
เอ้าเอ้าเอ้า
กูเห็นตั้งนานกู
ไอ้จานแม่งไม่บอกใครเลยอ่ะ ไม่ไปแบบเงียบๆเลยอ่ะ
<laughs> พี่ก็น่าจะสังเกตนะตอนผมวิ่งเงียบ
พี่ก็ยืนดูอยู่ระเบิดมันอยู่ไหน
ๆมันระเบิดไม่มาผมไม่วิ่งหรอกพี่
มาดิมาดิแข่งกันจุ๊บอ่ะเหนือ
มันมีมันมีคนบินมา
ซูเปอร์แมนว่ะ ดูดิดูมันบิน <laughs> ดูมันบินดิจ้าน เห็นปะ
เหี้ยอยู่บนหัวผมเนี่ยพี่
<laughs> ซูเปอร์แมนว่ะ
มันเป็น จี เอ็ม หรือมันเป็นโปรอ่าอ่าโชคดีโชคดีเออใครถือแล้ว
มันเป็น
เออขี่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 หลังขี่หลัง จี เอ็ม บินบิน
เออขี่ด้วยขี่ด้วย
บิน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 ไอ้เหี้ยระเบิด
บิน <laughs> ไม่อย่าตามมา
เออระเบิดระเบิดระเบิด
ไหนระเบิดนะ
ไปแล้วไป
โอ้โหยังไงมันก็ชนะบินขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีแม่งเล่นโยคะข้างหลังเลย
มาแล้ว
จะรีบไปเป็นไงครับ อันเนี้ยมาของจริง โอ้แล้วแหละพี่มันเอ้ยระเบิดอยู่ข้างหน้ากู
ตาย มันตามเองอาจารย์มันตามเอง อาจารย์มันตามเองอยู่ด้านหลังอ่ะ
ผมรอดแล้วพี่ผมรอดแล้วผมผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว
มันมาแล้ว
ผมรอดแล้วไม่ได้ละนี่คือการจุก เออ กลับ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 ไอ้เหี้ยนี่
มอบแต่โดยดี ใครเป็นวะ นู่นนู่นนู่นระเบิดอยู่นู่น
ดู ไม่มาไม่มาพี่ไม่มา
เพื่อความปลอดภัย ต้องห่างกันเยอะ
รัน รันอีกแล้วไอ้เอะอะก็รันอย่างเดียว
ๆอ้าวโปรหายแล้วนี่น่าจะโดนแบนแล้ว
เออระเบิดอยู่นู่นระเบิดอยู่ พี่พี่เออระเบิดมาพี่อ้าวตู้
ไหน
ใครถือระเบิดอะไรก็แก๊ก ก็แก๊กอยู่ไหนก็แก๊กอยู่กลางแบบ
ตรงกลางจ้าตรงกลาง
ไอ้เหี้ยกูเดินมาหาระเบิดเหี้ยเกือบแล้วดีดีนะเห็นกัน
มันมานี่แล้ว นู่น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 
ไม่ตามมันไม่ตามนี่ไงโปรมาแล้วมันยังไม่โดนแบนพี่ ไอ้เหี้ยนี่มึงอย่าบินมาเฉี่ยวระเบิดดิไอ้สัส
เฮ้ยแล้วทำไมไม่แตะโปวะเมื่อกี้มันกำลังบินโจอ้าวมันอยู่กับโป
เอ้ยเฮ้ยเหี้ย
โปเป็น
ตัวใครตัวมันดิ ตัวใครตัวมัน
โคตรเกลียดเลยไอโปเนี่ย เจอซูเปอร์แมนวะ
กูเห็นมันถลายปุ๊บกูกูเห็นอะไรเลขยี่สิบปุ๊บกูรู้ชะตากรรมกูเลย
ดูมันบินดิ
เออมันมีถือระเบิดพี่มันจะมีถือระเบิดแจกใจกันทุกคน น่ากลัว เออเดินมาหาระเบิดเออ
โปมันจะระเบิดให้ได้วะ
เออ
<laughs>
สวัสดีพี่หมี
อย่ามาอย่ามา
เออ
อย่ามา
ระเบิดมาระเบิดมาแล้วพี่รถเจ้า เอ้ยรอดรอดรอดมันไม่ตามผมมันไม่อาแค่แขน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าตามมา อย่าตามมาไอ้จ้าน ไอ้จ้าน
ไอ้ไอ้โปหยุดเลยมึงหยุดยืนโน่ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เอ้า
ไอ้เหี้ยโปไอ้
ไปไหนแน็ก มาเอาระเบิด อ้าว
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่เอา
โปแม่ง อ้าว ไอ้โปมันถือระเบิดไอ้เหี้ยมันขี้โกงมันถือระเบิดบินแล้ว
โคตรเกลียดเลยอ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
หนูดูอ่อนอยู่
มาดิมาดิมาดิ แอบหลังสรรพสิ่งสิ่งของไว้ มาเร็ว
ไอ้เหี้ยอยากโดนเอาเอามันเบียร์เลย
เฮ้ย โบมันเป็นอีกแล้วอะดูดิ
เฮ้ย
โคตรเกรียนเลย อย่าตามมา
ไอ้เหี้ยแล้วแบบมันมันมันบินมาระเบิดโชว์มันไม่วิ่งเลย
ระเบิดมันตามพี่ ไม่ <laughs> เออ
ตาย
แม่งเอ้ย แม่งตามแบบสุดชีวิตเลยอะ
นี่อยากอยากเห็นโปโดนอุกกาบาตวะ
เองชนะโปรได้เองคือแบบเทพเจ้าอ่ะพี่บอกเลย เอาวะ ส่งคืนกันอยู่สองคน เฮ้ย เกือบโดนนั่นน่ะเองอ่ะ เหลือสองคนแล้วระเบิดมันตามหลังเอง กี่วิกี่วิ สิบสองวิ ทำไมมันวิ่งอย่างนี้วะ
ไม่ได้
ยังไงก็ไม่ชนะแม่งบินอย่างเงี้ย เกินเกินคนเล่นโปรก็เกิน